เฮ็ดเมนูง่ายๆ เนาะ ทอดไข่จ้ะ อย่างแรกไข่ไก่สามฟอง อิหยัง ไข่ไก่สามฟองตอกลงไปจ้ะ เฮาสิเฮ็ดทอดไข่ใส่ผักขาเนาะพี่น้องเนาะ ตีกัน เครื่องปรุง รสดีหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบเฮานี่ล่ะ ผงชูรสลงไป น้ำปลาลงไป ตีพี่น้อง ได้แล้ว หอมแล้วจ้ะ หอมซอย หัวหอมซอย ใส่ลงไป ผักขา ตัดลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็คือเลือกเอาแต่อันอ่อนๆ มันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตี เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตั้งหม้อกระทะ
ใส่หลาย
ใส่น้ำมันพืชลงไป ผู้พากย์บอกว่า โอ้ อันผู้ถือกล้องบอกว่า อย่าใส่หลายว่าซั่น เพิ่นบ่มักมันสิอมน้ำมัน แต่ว่าถ้าเฮาบ่ใส่หลายจั่งซี้ หอมกับอันผักขาเฮาเนี่ย มันต้องใช้เวลา คันซั้นเขาสิบ่สุก เนี่ย เฮาก็เทสหม้อก่อน คันฟูจั่งซี้แล้ว แปลว่าหม้อกระทะได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาอะไรลูก
อะไรนะ
โอเค ช้อน เอาหลายๆ คันเลยเหรอ
เอากี่คัน
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ถอดเกือบไปนี่เพิ่น
พี่น้อง เฮาก็พลิกเอียงเพิ่นให้น้ำเพิ่นไหลลงนำข้างล่าง น้ำอันไข่ที่บ่ทันสุกเนาะ เพราะว่าเฮาใส่ผักหลายก็สิใช้เวลาทอดจักหน่อย อันนี้แม่ใส่ไฟกลางเด้อจ้ะ ถ้าใส่ไฟแฮงเดี๋ยวสิไหม้เนาะ มันแฮงหลายเฮาก็ผ่อนลง เดี๋ยวเอาเขียงกับมีดออกไป เพิ่นคั่วปลาจะคาวก่อน ระหว่างนี้เฮาก็รอให้สุกเป็นด้านจ้ะ เอา พ่อครัวสิโชว์ มันสิเด่นใส่เจ้าของเด้ เอา เออ เรียบร้อยซะนะ ตามพ่อบ้านเฮ็ดนี่ละจ้า เพิ่นพลิกไข่แบบซิกกระทะปั๊บเป็น อีแม่เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อดอก ใช้แต่เตาหลิวขาดเครื่องพร้อมพู้นแหล้ว พลิกยามใดก็ได้ มันแผ่นใหญ่ หอมพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ทอด
ไปจักมันนี่ล่ะ ขาดเบิด
หอม พีเบิ่งจักหน่อยแหน่เด้อ นั่นเห็นบ่ สุกแล้วนั่น ใช้เวลาทอดไข่ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็สุกแล้วเด้อ พลิกให้เบิ่งก่อน นั่นเหลือง ได้แล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ปิดแก๊สเลยเด้อจ้ะ ปิดแก๊สตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย